สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นบ้านบ้านทีวีช่อง 73 นะคะ ศูนย์ข่าวภาคใต้ วันนี้เราอยู่ในเขตพื้นที่วัดปายริกสัทธาราม หมู่ที่ 2 ตำบลเคียนซา อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็มีพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดนะคะ ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โดยท่านสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซานะคะ พร้อมไปด้วยสถานีตำรวจภูธรอำเภอเคียนซา แล้วก็โรงพยาบาลเคียนซา ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ทุกหน่วยงานเลยนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้มีการส่วนร่วมเกี่ยวกับพิธีเปิดโครงการในวันนี้นะคะ วันนี้มีผู้เข้าร่วมบำบัดจำนวน 50 รายนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะแบ่งโซนก็คือลักษณะของการแต่งกายจะใส่เสื้อแต่ละสีไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อความสะดวกในการอบรมนะคะ วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะปลัดอำเภอนะคะ ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนะคะ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมในวันนี้นะคะ ผู้ปกครองเองก็ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกหลานของตนเองที่เข้าสู่โครงการนี้นะคะใน 50 รายนะคะ ได้มีส่วนร่วมที่ดีเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ให้ปลอดภัยแล้วก็การเสพยาเนี้ยลดน้อยลงนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ฝ่ายเลยนะคะ ที่ให้ความรู้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีการปฏิบัติตน มีข้อปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันนะคะ ในโครงการนี้นะคะ ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ของอำเภอเคียนซา ก็คือวันที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ 2566 ถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ 3สำหรับที่นี่นะคะ แล้วก็อาหารการกินนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จัดไว้ให้เรียบร้อยสำหรับผู้ที่เข้าร่วมบำบัดนะคะ ก็คือวันนี้ก็เราก็ได้สัมภาษณ์ในบางช่วงบางตอนก็คือพูดคุยให้กำลังใจเกี่ยวกับผู้ที่เข้าร่วมในบำบัดในวันนี้ด้วยนะคะจำนวนสองรายนะคะ เพื่อสอบถามความคิดเห็นนะคะว่าการเดินทางมาร่วมบำบัดในครั้งนี้อาการของแต่ละคนพัฒนาการอย่างไรบ้างดีขึ้นไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราได้สอบถามนะคะ การอยู่ร่วมกันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่หลาย ๆ ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลเคียนซานะคะ ฝ่ายปกครองเองนะคะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะในแต่ละวันนะคะ เพื่อจะมาอบรมทำหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดกับผู้ที่เข้าร่วมบำบัดนะคะ โรงพยาบาลเคียนซาเองก็จะตรวจสอบเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพกายนะคะ ส่วนฝ่ายปกครองก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับโทษเกี่ยวกับ ยาเสพติดสารยาเสพติดอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรมนี้ได้เรียนรู้ถึงหลักเกณฑ์ถึงจุดประสงค์ ถึงภัยถึงโทษของยาเสพติดนะคะ เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติตนเองให้มีศักยภาพดีขึ้นนะคะ หลังจากมีการอบรมครบจำนวนวันที่เขากำหนดแล้วนะคะ แต่การดูแลของเจ้าหน้าที่แต่ละคนก็ถือว่าเป็นการดูแลอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้ก็ได้ร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่ายนะคะ ทางวัดปลายริกสัทธารามเองก็บริการ ร่วมมือให้กับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะวันนี้น้องมาบำบัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งแรกครับผมแต่เป็นคืนที่สองนะครับ
คืนที่สองแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ ได้มีผู้ปกครองมาส่งหรือว่ามาเองคะ
เข้ารับการสมัครเข้ามาเองครับผม
ค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้กฎระเบียบตรงนี้กับเพื่อนที่เข้าร่วมบำบัดมีความรู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกว่า ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นครับ ปกติขึ้นครับยัง โอเคครับผม
ค่ะอยากจะให้ฝากขอบคุณท่านนายอำเภอเคียนซานายสันติบุญรอดอย่างไรบ้างกับโครงการดีๆในครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากขอบคุณครับท่านที่ได้เปิดโครงการดีๆนี้ให้สำหรับอำเภอเคียนซานะครับสำหรับเยาวชนอำเภอเคียนซาจะได้ เป็นคนดีของสังคมและก็จะได้ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพขึ้นไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็น้องอยากจะฝากถึงบุคคลรุ่นหลัง เกี่ยวกับยาเสพติดอย่างไรบ้างคะ
อยากจะเตือนกับบุคคลรุ่นหลังนะครับ รุ่นน้องต่อไปว่ายาเสพติดนี้เป็นภัยนะครับและให้โทษมากต่อสังคมเราทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ วันนี้น้องรู้สึกดีใจไหมคะที่ได้ร่วมกับโครงการนี้
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นไหมคะ
ครับ
ที่ได้มาเรียนรู้ถึงกฎกติกาในครั้งนี้
ครับดีขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึง ทางบ้านแล้วก็ รุ่นน้องหรือรุ่นพี่ที่ยังไม่ได้เดินที่ยังไม่มาถึงจุดนี้อะค่ะ อยากจะแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ว่า นู่ยึดได้ก็ยึดครับ
อ๋อถ้าหยุดได้ก็หยุดนะคะ
ครับ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus